ก็มากันแล้วนะครับสำหรับการ rerun ตู้เจ้า เอส สี่ จักรพรรดินะครับ ผมก็จะพามาวิเคราะห์กันว่าตอนนี้นะครับสำหรับเจ้า เอส สี่ จักรพรรดิเนี่ยเป็นตัวที่ยังจำเป็นต้องกดหรือไม่ หรือว่าน่ากดหรือไม่นะครับ ความคุ้มค่าเป็นยังไง ก็แน่นอนนะครับเป็น สองหมื่น การันตี เพื่อเอาทั้งหมด สิบห้า ตัวให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ สิบห้า ตัวเนี่ยตีคร่าวๆว่าประมาณ สาม ดาวนะครับ ถ้าสามารถเหมาตู้ได้นะ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายสุลต่านนะคุณสามารถเติมอัดเพื่อล้างในทุกตู้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้แนวคิดเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ก็คือ ผมมักจะบอกเสมอว่าตัวระดับสี่จักรพรรดิเนี่ยเป็นตัวที่คอค่อนข้างแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับ คนอื่นเนี่ยเขาหมื่นโลนะครับ แต่ว่าสี่จักรพรรดิทั้ง S ทินแล้วก็ริโป้เนี่ยมันใช้ถึง สองหมื่น โล ก็เทียบเป็นจำนวน ruby คือประมาณ สอง ล้าน ruby เอาง่ายๆว่า สอง ล้าน ruby เนี่ยถ้าคนที่เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับประมาณ สอง เดือนกว่าๆเกือบเกือบสามเดือนเนี่ยก็คือมันคือจำนวนที่คุณแทบจะต้องดองมาตลอดนะครับเพื่อให้มาถึงอ่ะ อืมแล้วก็จะมีการใช้ไปบ้างระหว่างทางนะครับ ก็ง่ายๆว่าการล้างเจ้าตัวนี้มันคุ้มไหมมาดูความสามารถกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า เอส เนี่ยเป็นตัวตีใกล้ตัวแรกเขาที่เป็นตัว damage นะครับที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้จนถึงปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะแรงแรงที่สุดในบรรดาสายตีใกล้อยู่ดีนะครับกับความสามารถในการตีติด critical นะครับ ความแรง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่ตีติด cri นะครับจะทำการลด cooldown skill ถึง สาม วินาที พร้อมกับ buff นะครับ อัดจันทาสีเลือด สอง วินาทีนะครับเป็นการเพิ่มโจมตี final นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว skill นะครับที่ cool time สิบเนี่ยก็คือจะถูกลดได้ด้วยการตีติด cri ซ้ำๆ ในขณะที่ตัว skill active นะครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังแรงที่สุดในปัจจุบันอยู่ดี แล้วก็มี buff นะครับพลังอสูร สิบ วินาที เป็นการเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ buff ตัวนี้ที่สำคัญจริงๆนะครับจะเป็นอัตรา cri ซึ่งทำให้การตีติด cri นั้นค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับที่สุดในบรรดาสายตีใกล้ทั้งหมด แล้วก็ส่วนที่เป็นการเพิ่มความเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการชดเชยจุดอ่อนเนื่องจากว่าเจ้าเอสเป็นตัวที่ตีช้ามากๆนะครับความเร็วประมาณ เก้าสิบหกเนี่ยก็คือตีได้ไม่ถึง สิบ ครั้งนะครับภายใน สิบ วินาที นั่นทำให้นะครับการตีช้าเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อการตีติด cri นะครับเพื่อไปลด cooldown skill พูดง่ายคือมันเป็น ลูกโซ่อะถ้าเกิดตีช้านะครับ cri ออกช้าก็จะลด cooldown skill ได้น้อยอ่า active skill ก็ทำงานได้น้อยเช่นกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับด้วย damage critical ค่อนข้างสูงเนี่ยโจมตีปกติก็ค่อนข้างแรงนะถือว่าแรงมากๆนะ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วว่า skill active ที่เป็นเป้าเดี่ยวเนี่ยสิบวิตีหนึ่งครั้งเนี่ยแต่ว่ากรณีเอสอาจจะตีได้บ่อยหน่อยกว่าชาวบ้านเขานะครับประมาณ สองถึงสาม เท่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่า damage เวลาลุยคิดถึงตัวการลุย stage จริงๆอ่ะมันจะวัดกันที่ตัว damage critical นะครับที่เป็นเน้นจำนวนฮิตพูดง่ายๆว่าความเร็วประมาณ เก้าสิบหกเนี่ยพอถูก boost ด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะตีได้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครั้งนะครับทำให้ damage critical อ่ะรวมแล้ว สิบ ฮิตเนี่ยสูงกว่า skill active นะครับที่ออกเพียงครั้ง สอง ครั้งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เท่านั่นเองนะครับโดยรวมแล้ว damage ของเจ้าเอสนะครับถือว่าค่อนข้างดีมากใน stage แต่ว่ามันมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงก็คือเวลาเอาเจ้าเอสนะครับไปลุยในโหมดอื่นๆอย่างเช่น Arena แล้วก็พวกหอคอยนะครับที่พวกตีใกล้เนี่ยจะโดน skill หมู่ในแนวหน้าเนี่ยตายก่อนเนี่ยมันจึงแทบไม่มีประโยชน์ในสองโหมดนั้นนะครับแต่อาจจะมีอีกประมาณ สองสาม โหมดก็คือการลุยพวกอ่า dungeon กากอย เอ็กซ์ พี นะครับที่ boost ตัวใกล้อ่านี่ก็ตีได้แรงหรือว่าในตัวอื่นก็ได้ยกเว้น Mimic นะครับที่มันทำให้ตีแรงขึ้นในกรณีตีบอสเป้าเดี่ยว แล้วก็อย่างเจ้า ตัวที่เป็นมังกรขาวนะครับ dungeon มังกรขาวเนี่ยก็ถือว่าใช้ในการ boost damage ได้ค่อนข้างดี แต่ว่านะครับสุดท้ายแล้วเมื่อไปเทียบเจ้าเอสนะครับกับเจ้าตัวสี่จักรพรรดิที่เป็นตัว damage เหมือนกันเนี่ยกับเจ้าลินนะครับ เจ้าลินที่เข้ามาทีหลังเนี่ยด้วย concept ของเกมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละคือตัวใหม่เข้ามามักจะเก่งกว่าตัวเก่าเสมอนะครับทำให้ damage critical ของลินนะครับแรงมากๆคือ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แถมมีความสามารถที่ดีมากๆคือการล้าง buff นะครับล้างอมตะของพวกตัวอมตะทั้งหลายใน arena แล้วก็หอคอยโจมตีปกติก็อาจจะเบานิดนึงแต่ว่าหวังผลที่ critical เป็นหลักอยู่ดีนะครับและความเร็วโจมตีที่สูงมากๆถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับทำให้ตีได้เฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ครั้งก็ damage critical รวมจึงสูงกว่า S นะครับในแง่นี้ แล้วก็ตัว skill นะครับของลินเนี่ยอาจจะดูเหมือนแรง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การันตีติด critical นะครับรวมไปถึงเพิ่ม damage critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้ ความเสียหายตัว Active เนี่ยต่อครั้งอ่ะอาจจะดูเหมือนเยอะกว่า S ประมาณ สอง เท่า แต่ว่าด้วยความถี่ในการลด cooldown skill S จะเหนือกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอคำนวณ damage state นะครับที่ความแรง critical กับความเร็วของลินแล้วก็คือจะ damage สุทธิ ดี พี เอส อ่ะรวมกันแล้วจะสูงกว่า S นะครับผมให้ประมาณอ่า หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ดังนั้นนะครับด้วยความที่ว่า S มันเป็นตีใกล้แล้วก็เป็น damage state เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆ เหมือนลินไม่ได้นะอย่างลินเนี่ยลุย arena แล้วก็หอคอยได้ค่อนข้างดีนะครับ เจ้า S จึงเป็นตัวสี่จักรพรรดิที่กระจอกที่สุดในตอนนี้นะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตัวแรกด้วยแหละก็นั่นแหละตัวใหม่ๆเข้ามาก็มักจะดีกว่าเสมอนะครับความคุ้มค่าณปัจจุบันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่มันมี damage เดี่ยวอะ ที่ไม่ใช่ที่ถ้าเกิดเราตัดเรื่องของสายตีใกล้ตีไกลออกไปอาจจะมีตัว damage state เดี่ยวที่ใช้งานได้ดีหลายๆตัวนะครับพวก Seven Knights นี่ตัดไปเป็น damage หมู่ใช่ไหมตัวที่ใช้ได้ดีรองๆลงมานะครับก็คือมิชา แต่ว่ามิชาปัจจุบันยังไม่ไม่มีตู้ rate up นะครับเพราะว่ามิชาเป็นตัวหนึ่งที่ตีเป้าเดี่ยวแรงมีตัด heal damage critical แรงนะครับแล้วความเร็วโจมตีสูงมากๆนะครับถ้าตัวนี้มีตู้ rerun ผมแนะนำว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวถัดๆมาก็จะเป็นเจ้าอินคริตนะครับที่ความสามารถในการลดเกราะได้ด้วยแล้วก็ damage เป้าเดี่ยวแรงความเร็วโจมตีจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วก็คือใกล้เคียงกับ S นะครับ อ่ะไปสายตีไกลบ้างนะครับไกลก็จะมีคิเรเอลที่สามารถวิจัยได้จนถึง สาม ดาว แล้วก็ออก้านะครับเก่งพอๆกันแต่ว่าวิจัยไม่ได้ ก็จะมีอีกตัวก็จะเป็นเจ้าเซบาสเตียนใช่ไหม อ่ะอีกตัวที่วิจัยได้นะครับจะเป็นเจ้าเซบาสเตียนนะครับก็สามารถวิจัย สาม ดาวได้ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่างจูล่งจูล่งเนี่ย damage โดยรวมผมคำนวณแล้วมันน้อยกว่า S ประมาณ หนึ่ง เท่าตัวแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมี ซี ซี แข็งทื่อแล้วก็ การที่มันสามารถใช้ตั๋วฟรีกดได้เนี่ยจึงสามารถปั้น สามถึงห้า ดาวได้ ซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของประดับ critical นะครับทำให้มีโอกาสเก่งกว่าเจ้า S นะครับในระยะยาว เพราะว่า S เนี่ยคือสายฟรีสายเติมน้อยต่อให้กดเต็มที่ก็คือประมาณไม่เกิน สาม ดาวนะครับ ก็คือ หนึ่ง ดาวเนี่ยก็คือจะสู้ตัวที่เป็น สาม ดาวทองหลาย ๆ ตัวไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อคำนวณความคุ้มค่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยผมคิดว่าการ rerun ตัว S ครั้งนี้เป็นเป้าหมายเป้าหมายลูกค้าหลักๆแล้วจะเป็นสายสุลต่านที่เคยกด สองหมื่น โลในรอบที่แล้วแล้วอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ดาวนะครับไม่ได้ ห้า ดาวเขาก็จะมากดอีกครั้งเพราะว่าคราวนี้มันจะ reset ในส่วนของการันตีใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้สุลต่านสามารถเปงงบตรงนี้เพื่อไปเก็บ ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ดาว เพิ่มขึ้นได้เอาจริงๆสุดท้ายแล้วก็เป็นตัว stage ที่ damage ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับในในสำหรับสายตีใกล้แต่นั่นแหละด้วยอรรถประโยชน์ที่ว่าความใช้งานความคุ้มค่าเนี่ย กดต้องกดเยอะมากๆนะครับเพื่อจะเพื่อจะเทียบเท่ากับแบบตัวระดับสามดาวทองสักตัวหนึ่งเนี่ยก็เลยไม่รู้สึกแล้วมันไม่ว่ามันไม่ค่อยจะน่ากดสำหรับณตอนนี้นะครับเอาจริงๆในอนาคตก็มีโอกาสที่เขาจะ rerun ตัวอย่างเจ้าลินซึ่งถ้าเกิด rerun เจ้าลินเข้ามาผมว่าความน่ากดจะมากกว่าเจ้าเอสประมาณสองเท่านะครับแต่ก็นั่นแหละ อย่าไปคาดหวังว่าอนาคตจะมีเข้ามานะครับเพราะว่าการ rerun เอสครั้งนี้มันเป็นแค่กิจกรรมอีเวนต์ Black Friday เฉยๆนะครับก็ไม่รู้ว่าลินจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เขาจะไม่มีการแจ้งเตือนก่อนนะอยู่ๆก็ปุบปับมาเลยนะครับทำให้การดองเพชรเนี่ยผมแทบผมพูดได้ว่าอาจจะต้องมีการดองเพชรในระยะยาวนิดนึงก็คือต้องเผื่อไว้เสมออย่างตอนนี้ผมดองไว้ หนึ่งจุดสี่ เพื่ออะไรเพราะว่าเดี๋ยว patch ต่อไปนะครับจะเป็นจะเป็น patch ของเจ้าสี่จักรพรรดิตัวล่าสุดนะครับก็คือเจ้าลิงอันนี้ผมไม่ confirm นะจะเป็นสี่จักรพรรดิจริงไหมนะครับแต่ว่าเป็นคาดคาดการณ์ว่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยให้สำหรับเจ้า S เนี่ยผมก็มี rune rate มาสองตัวแล้วเอาจริงๆถ้าเกิดสามารถกดให้ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะทำหนึ่งดาวเอาไปทดสอบในหลายๆระบบได้นะครับจริงๆผมก็อยากเอามารีวิวเหมือนกันนะจะได้ทดสอบให้รู้ไปสักทีว่าถ้าเทียบกับพวกตัวสามดาวทองตัวอื่นอ่ะมันภาษีเทียบกันได้ไหมแต่แน่นอนนะในแง่ของการไม่สามารถทำประดับตัวอัด damage critical ได้ก็คือมันจะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะอีกทั้งการปั้นดาวยากก็จะทำให้แม่นยำน้อยลุย stage ได้ยากขึ้นนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูสักประมาณสองร้อยโลแล้วกันเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบดองเพชรมานานควรจะควรจะกดเจ้าตัวนี้ไหมนะครับอ่ะมาแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าด้วยดวงของผมอะไม่น่าจะได้เจ้าตัวนี้หรอก อันนี้ก็ถือว่ากดเล่นๆนะครับเพราะว่าเพชรผมคิดว่าดองเพียงพอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเจ้าตัวที่เข้ามาล่าสุดเป็นสี่จักรพรรดิเจ้าลิงหงอคงเนี่ยแล้วมันดีจริงๆยังไงเพชรเพชรผมก็เก็บพอที่จะสองล้านโลในการล้างตู้นะครับ แต่สำหรับเจ้าเอสเนี่ยแหละก็คือกดเล่นๆแล้วกันขำๆนะครับ ให้ดูกันเล่นๆว่าถ้าเกิดคุณหวังระหว่างทางเนี่ยไม่ได้ไปหวังที่การันตีซึ่งการันตีก็คืออยู่ที่หนึ่งตัว สี่พัน โล ปาเข้าไป สี่แสน เพชรในโคตรเปลืองนะครับ อืมตอนนี้นะครับกดไปสองโล สองร้อยโลเล่นๆแล้วกัน ก็ตามนี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวคุณดูบทวิเคราะห์ไอ้ตัวนี้มันจะหมดเวลาตัวคือก่อนจะ patch หน้านะครับ วันที่ สามสิบ จะเป็นวันที่วันอัปเดตนะครับ ก็ยังไงก็ตามประมาณวันที่ เก้า ยี่สิบเก้าอ่ะมันจะมี patch อัปเดตรายละเอียดมาให้ดูก่อน เดี๋ยวผมก็จะได้วิเคราะห์ให้ดูว่าสี่จักรพรรดิตัวสุดท้ายนะครับ มีความคุ้มค่าในการเหมาตู้ไหม ถ้าไม่ได้ดีขนาดควรจะเหมาตู้ สามถึงสี่ ดาวเนี่ย ก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะเอามาลงเจ้าตัว S ได้บ้างนะครับ เพื่อปั้นสักหนึ่งดาว ก็อาจจะใช้สำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวทองตัวแบกนะครับ สามดาวขึ้นไปหลาย ๆ ตัวนัก ก็เจ้า S ก็ถือเป็นตัวเลือกที่พอจะกดได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่ได้คุ้มค่ามากนะครับกับ ruby ที่เสียไป ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์เจ้า S นะครับสี่จักรพรรดิที่กลับมา rerun ในรอบนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ